โอเคฮะ สวัสดีนะครับ เรามาอยู่ในช่อง LarProKu นะฮะ วันนี้เราจะมาทำการทำ quest ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะไปเก็บลูกไฟฟ้านะฮะ จะต้องผ่าน quest quest หนึ่งก่อนนะสำหรับเกาะสายฟ้านะฮะ โดยเกาะแรกที่เราจะทำการเก็บนะฮะ คือเกาะ ทางขวาล่างนะครับ แล้วค่อยไป ทำ เราค่อยไปเก็บเกาะที่สองคือเกาะทางซ้ายบนนะฮะ เรามาเริ่มเก็บที่เกาะแรกเกาะนี้กันเลยก่อนนะฮะ โดยการที่เราจะเก็บเกาะนี้ได้อยู่รอดปลอดภัยนะฮะ เราต้องทำการมาทำ quest หนึ่งก่อนนะครับ โดยมาหา ตรงบริเวณนี้นะฮะ ตรงบริเวณกระโจมนี้นะครับ อืม เธอจะให้เราทำการปลดผนึกนะฮะ หรือ พูดง่ายๆก็คือแก้ puzzle นะ ทั้งหมดประมาณสี่ puzzle นะฮะ ซึ่งก่อนที่เราจะแก้ puzzle ได้ เราต้องไปหาน้องแมวก่อนนะฮะ เพื่อ ให้เขาสอนวิธีแก้ puzzle นะ อืม ก็ดูกันไปยาวๆนะฮะ โอเค มาถึงตรงนี้นะ ผมจะยังไม่เก็บ ลูกไฟฟ้า ตามทางนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาทำเก็บทีเดียวนะ อืม ส่วนใครเก็บตรงนี้เลยก็ได้นะ อืม ผมไม่ว่านะฮะ สไตล์ใครสไตล์มัน แต่ผมบอกไว้ก่อนว่าที่ผมไม่เก็บเพราะว่าผมต้องเผื่อชัวร์นะ อืม เพราะถ้าผมเก็บไปแล้ว แล้วมีลูกไหน ผมมืดเนี่ย ผมจะ เล่น ผมจะตัดลำบากมากนะ อืม ผมก็เลยชัวร์ไม่เก็บสักลูกเลยนะฮะ เราค่อยจะไปเก็บทีเดียวนะครับ โอเค ก่อนที่ นิโกะนะฮะ หรือเจ้าแมวพูดได้เนี่ย จะสอนเราแก้ puzzle นะฮะ มันจะขอให้เรา ช่วย ซ่อมกล่อง บริจาคนะฮะ โดยให้เราไป ที่รัง พวกโจรล่าสมบัตินะฮะ เพื่อไปเอา เชือกแล้วก็ไม้ แผ่นนะฮะ มา ซ่อมกล่องสมบัตินะฮะ หลังจากซ่อมกล่องสมบัติได้แล้วนะ ตัวนิโกะนะฮะ ก็จะบอกให้เรา จะบอกวิธี แก้ puzzle ให้เรานะ ให้เราไปแก้ puzzle ทั้งสี่จุดนะฮะ โดยวิธีการแก้ puzzle นะฮะ ก็คือการหมุนหินข้างบนกับหมุนหินข้างล่างนะฮะ ให้ ตัวกระดาษ ที่ติดอยู่บน เชือกนะฮะ หันไปทางด้าน ของคทานะฮะ โดยนับ กระดาษบนคทานะฮะ ว่ามีกี่แผ่นนะครับ ถ้ากระดาษบนคทามีสี่แผ่นนะฮะ ก็ต้อง ทำให้กระดาษบนหิน ในด้าน ที่ตรงกับคทานะฮะ มีสี่แผ่นเหมือนกันนะครับ ถ้าข้างบนเป็นกระดาษสองนะฮะ ข้างล่างก็ต้องเป็นกระดาษสองนะฮะ ถ้าข้างบนเป็นกระดาษสาม ข้างล่างก็คือกระดาษหนึ่งนะ อืม ก็คือรวมยังไงก็ได้ ให้ได้สี่แผ่นนะครับ ต่อกระทาด้านหนึ่ง ถ้ามีสามด้านก็ต้องให้ตรงกันสามจุดนะฮะ ซึ่งอันนี้บอกเลยนะฮะว่าผมมั่วนะ อืม หรือถ้าใครจะดูผมทำก็ดูได้นะฮะว่าผมทำประมาณไหนบ้าง โอ้ย ไปสักไกล
Thank Barbatos.
ตรงนี้คือสาม โอ้ย ตายหา ไหมตาย
Let me sleep a while.
สาม ตรงนี้คือ สองกับสี่ ตรงนู้นคือสาม สี่ สองกับศูนย์ บน บนไม่มีเลยใช่ไหม นี่คือสอง งั้นต้องเป็นหนึ่งกับหนึ่ง ตรงนู้นคือสาม ตรงนี้คือสี่ อืม อื้อหือ ตลก ชุบอืม อืม มีแค่นี้เหรอ อืมอืม ต้องสัมผัสให้หมดเลยนะ <laughs> เรื่องของเรื่อง อ๋อ นี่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  เออ ดีมาก ไว้อีกสองจุด สี่ ขวา นี่สาม ตรงนี้สาม ทางขวาสี่ ทางขวาสี่ สองสาม สี่สาม
Sure, I'll play you another tune, but it'll cost you an apple.
ไม่ได้ นี่สาม โอ้ โอ้โอ้โอ้ แม่งผ่าตรงนี้เลย ข้างนอกก็ฝนตกดีงามมาก โคตรได้อรรถรส อืม เหล็กนิดนึง อีกหนึ่งอัน ไปตรงโน้น อ๋ออันนั้นเปิดแล้วใช่ไหม มา อืม ปักเสาไว้ก่อนเว้ย เผื่อไปผิดทาง อ๋อ ทางขวา น่าจะทางนี้ละมั้ง
Yahoo!
สี่ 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 งานนี้ต้องมีมั่วละ สองสอง หนึ่ง กันปะสาม สองหนึ่งอ่ะน่าจะได้ ได้ข้างล่าง ครบ โอเค ไปยังไงล่ะคราวเนี้ย ด้านบนหรือด้านล่างด้านล่างสินะ เหมือนกับจะต้องสู้กับอะไรเลย
We're way behind schedule. Healthy body, healthy mind.
โอเคก็ quest สายฟ้าก็ประมาณนี้นะฮะ อันไหนที่ puzzle ไหนที่ไม่เคลียร์ก็ขอโทษด้วยนะฮะ เพราะผมก็มั่วเหมือนกัน มั่วประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็ได้นะ อืม นั่นแหละ ก็คิดว่าไม่ยากสำหรับทุกคนหรอกนะ โอเค งั้นก็เดี๋ยว part หน้า เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็น ของทางด้าน
Beautiful treasures are a cause for great happiness.
การ ตามเก็บลูกไฟฟ้าแล้ว โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะฮะ แล้วก็ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ